ครับผมก็รอบสองครับวันนี้ แต่เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับก็ มาดูกันครับจะติดหรือเปล่านะครับผมรอบแรกนี่ติด นะครับรอบสองนี่แก้ตัวครับ ครับก็มาดู ตรงที่มันฟรีนะครับมัน จมนะครับเมื่อกี้ รอบสองนะครับนี่ครับมันก็จะเละๆหน่อยนะครับ ก็ต้องใช้ความเร็วปราบมันนะครับ <laughs> เร็วไปมันก็จะเจิดนะครับมัน ถลายนะครับล้อหน้ามันเลี้ยวปุ๊บแล้วก็มันจะถลายนะครับ ก็ต้อง มีความเหมาะสมนะครับถ้าแรงเกินไปก็ไม่ดีถ้าค่อยเกินไปก็ไม่ดี เรียบร้อยครับรอบสองนะครับ สภาพรถ ด้านล่างเนี่ย ไปดูข้างหน้าต่อครับ นี่ครับก็เริ่มแดดออกแล้วนะครับรอบสองเพราะว่ามันเป็นช่วงบ่าย ก็ลงเสาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับยังใส่ดิฟล็อกอยู่นะครับ ลงเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ฟรีนะครับฟรีเรื่อยๆก็ต้องใช้ความเร็วครับรอบนี้ รอบแรกก็เกือบ ติดนะครับรถเปล่า ตอนนี้เป็นรถเปล่านะครับลงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ฟรีอยู่นะครับ <laughs> ใช้ความเร็วนะครับ เกียร์3นะครับวิ่งหัวเลยนะครับ ไป ฟรีอีกนะครับ หน้างานดีที่ มีรถไถครับไปออกไปข้างนอกก็ติดต่อเขาไม่ได้แล้ว <laughs> ตรงที่ผมไปฟรีนะครับมัน ไกลอยู่นะครับไกลจากหน้างาน มันเกือบกิโลนี่แหละครับ เอ้ย เช้านี่เปียกหมดเลยนะครับดีที่มัน มีแดดนะครับวันนี้ รีบออกไปครับ ไม่รู้อากาศจะเป็นยังไงครับ <laughs> ออกฟรีเรื่อยๆครับ ตรงที่มันเปียกนะครับ โอ้ไกลจากถนนหลักนะครับ ไกลมากนะครับ เพราะว่าเป็นทางแบบนี้นะครับ ทำให้เหมือนขี่รถนานๆนะครับ ประมาณ1 กิโล 2 กิโลนะครับ ไกลจากถนนหลัก ฟรีอย่างนี้แหละครับ ฟรีเกือบ2 โล โอ้ ติด โค้งนะครับผม ก็นี่ครับ ตรงที่เรามาติดนะครับ รอบแรก ก็รอบสองก็เกือบติดครับ นี่ครับ ใช้ความเร็วนะครับนี่ อ๋อมันเละมาแล้วครับไป ปั๊บว้าวเกือบใบต้นไผ่ ตีวงมากไม่ได้เมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปเละตรงที่เดิมนะครับ ดีที่มัน มีที่ตีวงนะครับ ขากลับแต่ขาไปเนี่ยมัน ต้องได้ตีวงนะครับ กีขากลับนี่มันเข้าวงในได้นะครับ มันก็เลย ไม่เละเท่าไหร่นะ นี่ครับ นี่ก็มาฟรีนะครับ มันแห้งอยู่แต่ว่ามันฟรีนะ <laughs> ดินก็เป็นดิน โดนน้ำไม่ได้ครับเหนียว แต่ถ้ามันแห้งนี่แข็งโป๊กนะครับ ดินแบบนี้นะครับ ดินเหนียวเนาะคือดิน เหนียวดำๆนะครับ เหนียว ยังไงไม่รู้นะครับ ถลายถลาย สระนะครับสระน้ำนะโอ้ยเกือบตกให้หน้า เป็นสระน้ำนะครับนี่ ออกซ้ายไม่ได้ ออกขวาก็ไม่ดีนะครับ <laughs> ซ้ายให้หน้าขวาได้สันสระน้ำนะครับ ทางออกก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ ขาออกนี่มันตีวงไม่ได้นะครับ มันเชิดหัวไปไม่ได้ครับ มันคา ติดต้นไผ่นะครับ ตีวงขนาดนี้นะครับ ก็ยัง ไม่พ้นนะครับ ทุกรอบเลยนะครับ รอบนี้ก็ดูครับ จะตีวงกว้างกว่าทุกรอบนะครับ ครับต้องได้หักเข้าแล้วนะครับนี่ <laughs> กิ่งไผ่นะครับ บายผมละ ปั๊บ <laughs> ขึ้นคันเทนาครับล้อหลังไปได้ครับรถเบาสบาย โอเคครับก็ หลังจากนี้ก็เป็นทางถนนแห้งนะครับ สบายแล้วนะครับออกจาก ทุ่งนาได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนแห้ง เปียกๆบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ เพิ่งมาจอดร้านนะครับก็ฝนมาพอดีนะครับไม่รู้มา จากไหนตอนแรกก็แดดนะครับ เพิ่มมาแป๊บเดียวนะครับดีที่ออกจากหน้างานได้นะครับไม่ งั้นก็ไปติดแล้วนะครับ มาถึงร้านพอดี จอดนะครับก็เลยฝนตก แรงมากด้วยนะครับนี่ มีลมด้วยพายุนะครับน่าจะเป็นพายุ ตอนนี้ แรงนะครับ ก็จะ ทำการ ดูหนังหรือเปล่านะครับหรือว่า ตัดคลิปนะครับน่าจะตัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับวันนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามในช่องโอรันทรัคกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ